สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมมะลินะคะ วันศุกร์นะคะ วันศุกร์ที่สิบห้า มะลิดกมากค่ะวันนี้นะคะ อ่า ไปชมกันเลยค่ะ หอมแรงด้วยนะคะ โอ้ย หอมทะลุจอค่ะเพื่อนๆ ดกจริงๆนะคะ วันนี้คือเดินออกมาจากตัวบ้าน โอ้โห แบบ ขาว หอมตลบอบอวนเลยค่ะ ขาวเจ๊าะเลยค่ะ ขาวนวลๆนะคะ ละมุนค่ะ เห็นไหมคะ ดกไหมคะ อันนี้ยังไม่ได้เก็บไปลอยน้ำดอกมะลิเลยนะคะ ก็ให้เขาอยู่คาต้นก่อนนะคะ เพราะว่าจะชมความงามของเขาอะค่ะ นานๆนะคะ โอ้ยแต่หอมแรงค่ะเพื่อนๆ หอมทะลุจอนะคะ ได้กลิ่นไหมคะ คนถ่ายนะคะ อยู่ใกล้ๆก็แบบ โอ้ ชื่นใจมากค่ะ หอม โอ้ย หอมแบบ นะ เกินบรรยายค่ะ มะลินะคะ ทั้งขาวทั้งหอมทั้งสวยนะคะ วันนี้วันศุกร์นะคะ ก็บานดกเหมือนเดิมค่ะ ดกมากนะคะ คือคนปลูกนี่ชื่นใจเลยค่ะ ก็เก็บดอกไม้หอมๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็ดูแลสบายตาค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ ดกมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ดู ดูค่ะ เขาแบบ คือแบบว่าบาน คือติดดินเลยค่ะ เห็นไหมคะ คือดกจริงนะคะ และที่ตุมๆก็มีเยอะค่ะ ที่ตุมๆก็ รอบานพรุ่งนี้วันต่อๆไปก็เยอะค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ยังไงถ้าชอบก็กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้หน่อยนะคะ จะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามช่องพิงรถลินนะคะ คือคลิปนี้ไม่รู้จะร้องเพลงอะไรดีนะคะ คือแบบสวยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ